ละมาบัดนี้ยามนี้ฝนสั่งฟ้าเอิ้นลาหมู่เด้อฝูงป่า เข้าอยู่นาขจีเขียวกองใบ ยามลมตอง ละน้ำเต็มหน้าป่ามันบอนมาอ่อนซ่อนคือมันมวน ละฟังเสียงฟ้าห้องหวนคือศิลาจากแล้วว่าปีหน้าจังพบกันเอ้ย ละทงอีสานยามนี้นั้นเห็นแล้วมวนชวนลงไหล
นี่ก็ซุปจุ้ง
ยืนคันแท้แนมไก่ไก่ นกไก่นาทลา
กุ้งสดๆกุ้งเต้น ก้อยกุ้ง
ลอน
แซ่บๆเติมมะกอ
กุ้งมันสด
ละเบิ่งพุ่นแม่
กุ้งมาแต่นี่
พ่อใหญ่สาเพิ่นลงตอนไปดักป่าบ่อน
กุ้งมันจะพายไว้สำ
โอ้
นา
ปีน
สด
ลุม
มาก่อนนี้บ่โต
เข้าแตกคอเขียวจุ่มกุม
ๆนี่ละ
ขี้มือก็ลงขี้มือนะ
เสียงปลาเข่งดีดบอนปลาซิว
ข้าวโพด ข้าวโพดแจ่วผง
ดอยกะแหงลายเอ้ย
ปลา ชูรสจักหน่อย คนยั่วให้เข้ากันเสิร์ฟปลาแดกในบ่จักหน่อย
ละคือทอดเอ
เจอแล้ว
คือทอดน้องและอายที่ไปถิ่นดินอีสาน
เสิร์ฟน้ำ ปลาแดก จักหน่อย
ไปทำงานอยู่เมืองไกล
เติมมะกอกอีก
อยู่จังได้
บ๊อบ
เอ้ยนอทาง
โบเบิบ หอมโหยโหย
พุ่น
กินเก็บขี้ฝุ่นมานี่
ละข่าวทีวีสั่งมาวุ่น
เบอร์ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
มีหลายซุ้มวุ่นหลายฝ่าย
ข้างห้วยเลย
ละขันลำบากอยู่เมืองใหญ่กับอีสานบ้านเขา
เธอจานบ่
มากินข้าวแม่นบายป่า
จานมาจานมา มาต้ม
ละอยู่บ่อนใดในแผ่นลาสิสุขทอดอกเงินเฮา ยามใจเหงาให้คืนนาจำปนป่ากะสุขล้น ชีวิตคนไทยบ้านคนอีสานโลกกันหลาย มาเบิ่งเด้อ ยามตะเวนคอยบาย
เดี๋ยว เอา
ก็เขาเขียวแสงแดดตองอุ้ยมอง
เเลย เทเลย
แล้วก็แห้งงาม ละฝูงหมูป่าเต้นตื่นน้ำคันแท้กูสิเบือนหนี
เรียกผักชีแปะแน่
ป่าคอทีเบือนตกหลุมพ่อใหญ่สาเพิ่นดักไว้
ต่อไหม เอาผักเอาหามันมาเลย เด็ดผักชีแปะแน่ไล่ๆโลด
ละแถวนาทงหน้าไตแนมไปใส่น้ำล้นปลี เสียดายเด้
ย
ปลาลูกคอกกะลงลีเสียงของลุงแม่ป่า
สด สดจากพายไม่สับ
เพิ่นถามทวงแม่นข่าวข่าว
เต้นตุบๆของแท้ ฝีมือ การซ่อนของ
และถามข่าวถึงลูกเต้าสิมาบอกออกพรรษา
ผู้ใหญ่ละผู้ซอยปรุง ผู้ซอยปรุงผู้ใหญ่ซ่อน
ฝากเงินมาให้พ่อปีแน่บ่นอลูกชา
โอ้เต้นโนตจานนี่ ซ่อนมีสดกี่ ฝีมือผู้ใหญ่ตั้งโต๊ะบ่
ย โต ละหน่อยบ่โดนเสียงกองแรงอยากคู่เจ้า
จ้า เต้น
ดังมากองหวนหวน ได้ฟังแล้วสั่งมามวนคือดนตรีคอมทุงโอ้ยฟัง
เต้นแท้
แล้วแห่งสะอ่อน แล้วนี่แหละคำคาก่อนของถิ่นดินอีสาน
แล้วมันอันนั้นแหละนี่ เดี๋ยวเบิ่ง
เป็นวิมานคนคนจนแม่นนางโพ
กับห้อง
นกระสุก
บรรยากาศอย่างดี
ลำ
เบี้ยวไปไสล่ะ
ละยามฝนลาป่าพ่อน้ำไหลลงซออยู่คนลี กลับมาเด้อน้องพี่ แต่งชุดสีนอโกโก มาเดินพาย ไม้ทงนาเด้อคนขายเด้อ เด้อแฟน เด้อ